สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 985 นางสวรรค์ ภายในเกวียน จางลั่วเฉินยื่นมือทั้งสองออกไปเขาแผ่พลังสมาธิออกไปโดยรอบแล้วปลายตามองไปที่มู่หลงเยี่ยพลางกล่าวว่า มีคนตามพวกเรามาตั้งแต่ออกจากตลาดมืดบังเฮยจะรู้ไหมว่าเขาคือใคร มู่หลงเยี่ยก้มหัวลงริมฝีปากเม้มเข้าหากันนางกล่าวว่า องค์ชายอย่าได้สนใจเป้าหมายของเขาคือข้าไม่ใช่ท่าน มันก็ไม่แน่นะ จางลั่วเฉินส่ายหัวแล้วกล่าว วันนี้เจ้ากับข้าใกล้ชิดกันมาก เขาอาจจะเข้าใจผิดก็เป็นได้ องค์ชายทราบหรือว่าเขาเป็นใคร มู่หลงเยี่ยประหลาดใจเล็กน้อย ดาวดวงใหม่ที่กำเนิดขึ้นและสามารถเลื่อนขั้นในทางการทหารได้อย่างรวดเร็วที่สุดในตอนนี้จะเป็นใครได้นอกจากปู้เชียนฝาน นอกจากเขาแล้วเองจะมีใครที่ตามเจ้ามาตลอดอีกเหรอ เขานั้นมัวเมาในความรักมากข้าดูๆแล้วเจ้าน่าจะกลายเป็นปีศาจสาวของเขาไปได้จริงๆ จางเฉินกล่าว เออซือคงที่นั่งอยู่ด้านหลังเขาใช้สองมือนับลูกประคำเอาไว้พลางถอนหายใจยาว มีคำสอนพระพุทธเจ้าตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วความโศกเศร้าของชายหนุ่มจะต้องมีหญิงงามเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ปับ ต้าซือคงตบหัวเออซือคงเบาๆและกล่าวขึ้นมาประโยคหนึ่งว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากัน มู่หลงเยี่ยครุ่นคิดนางรู้ดีว่าไม่ว่าจะเป็นเมืองเฮยหรือพรรคหมิงทั้งหมดต่างก็เป็นปฏิปักษ์ต่อฝ่ายการทหารทั้งสิ้น การปรากฏตัวของปู้เชียนฝานจะต้องเป็นอุปสรรคในระดับหนึ่งต่อองค์ชายได้อย่างไม่ต้องสงสัย มู่หลงเยี่ยแสดงความเด็ดขาดออกมาทางดวงตาทั้งสองข้างแล้วกล่าวว่า องค์ชายวางใจได้ข้าจะต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้หากเขากล้าจะลงมือกับองค์ชาย ถึงตอนนั้นแล้วข้าจะเป็นผู้ปลิดชีวิตของเขาเอง จางเฉินถอนหายใจเบาๆเขาไม่มีคำพูดใดๆอีกเรื่องระหว่างชายหญิงใครก็ไม่อาจแทรกแซงได้ยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตนเองเลยและจะเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นได้ยังไงกัน ตอนนี้มีชายสวมชุดเกราะ3คนตามมาเบื้องหลังของเกวียนสงครามวิญญาณโลหิต หนึ่งในนั้นชายหนุ่มที่อยู่หน้าสุดใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยหนวดเครา เขาสวมชุดเกราะสีทองนั่งอยู่บนหลังของโคชสารป่าร่างของเขาเต็มไปด้วยไอพลังที่กล้าหาญ เขาคนนี้คือปู้เชียนฝาน ทหารที่นั่งอยู่ด้านซ้ายของปู้เชียนฝานในมือกำดาบเอาไว้เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ข้าจะช่วยท่านจัดการเจ้าหนุ่มนั่นเอง เขากล้ามาใกล้ชิดกับแม่นางมู่หลงช่างรนหาที่ตายเสียจริง ทหารอีกคนส่งสายตาคมกริบออกมา ปู้เชียนฝานจ้องมองไปยังเกวียนสงครามวิญญาณโลหิตในตาเขาแสดงถึงความซับซ้อน พวกเจ้าทั้งสองคนยังไม่ใช่คู่มือของเขาหรอก พวกข้าเป็นถึงแม่ทัพของฝ่ายการทหารเพียงแค่แสดงประกาศสิทธิ์ของฝ่ายทหารออกไปแม้ว่าเขาจะมีการฝึกฝนสูงขนาดไหนก็ยังจะกล้าต่อต้านอีกเหรอ หนึ่งในทหารที่มีรอยดาบบนใบหน้ากล่าวขึ้น ผู้เชียนฝานส่ายหัวแล้วกล่าวว่า ประกาศสิทธิ์ของฝ่ายทหารอาจจะใช้กับผู้อื่นได้แต่สำหรับเขาแล้วมันกลับไม่มีประโยชน์ ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเขากลับสามารถนั่งเกวียนสงครามวิญญาณโลหิตได้จะต้องเป็นท่านเทพคนใหม่ของสำนักโลหิตเทพอย่างแน่นอน เขาคือกู้หลินเฟิงเหรอ แม่ทัพทั้งสองต่างรู้สึกตกตะลึงพวกเขาแสดงใบหน้าที่หวาดกลัวออกมา ครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ มีข่าวลือเกี่ยวกับกู้หลินเฟิงแพร่สะพัดไปทั่วทั้งทวีปเทียนไถ สามารถกล่าวได้ว่าชื่อเสียงของกู้หลินเฟิงดังไปทั่วในชั่วข้ามคืน ได้ยินมาว่าตอนที่เขาเข้าทดสอบการคัดเลือกท่านเทพนั้นเขาเหนือกว่าไห่หลิงอินและเว่ยหลงซิง และคว้าตำแหน่งท่านเทพไป ไห่หลิงอินและเว่ยหลงซิงเป็นคนธรรมดาซะที่ไหนกัน ยิ่งมีคำเล่าลืออีกว่ากู้หลินเฟิงสามารถเอาชนะศิษย์เทพที่อยู่ในขั้นเดียวกันกับเขาได้ ตอนนี้เรียกได้ว่าเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถที่น่าอัศจรรย์อันดับหนึ่งในรอบแสนปีของสำนักโลหิตเทพ แม้ว่าเรื่องเล่าจะเป็นความจริงอยู่น้อยมากแต่ว่ากู้หลินเฟิงสามารถกลายเป็นท่านเทพของสำนักโลหิตเทพได้สิ่งนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าพวกเขานั้นไม่ควรจะไปหาเรื่องชายคนนี้ แม่ทัพที่มีรอยแผลกล่าวด้วยน้ำเสียงดังก้องว่า เป็นท่านเทพของสำนักโลหิตเทพแล้วยังไงกล้ามายุ่งกับผู้หญิงของนายท่าน พวกข้าจะทำให้เขาได้รับบทเรียนที่ประเมินค่าไม่ได้ ผู้เชียนฝานเหลือบมองไปทางทหารคนนั้นเขาแสดงสีหน้าเยือกเย็นพลางกล่าวว่า นี่เป็นเรื่องของข้ากับแม่นางมู่หลง ทางที่ดีพวกเจ้าอย่าเข้ามายุ่ง หากพวกเจ้าไม่มีอะไรทำก็ไปตรวจสอบประวัติของกู้หลินเฟิงให้ข้าและตรวจสอบให้ชัดเจนด้วยว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ นายท่านโปรดวางใจเรื่องเล็กๆแค่นี้ไม่เกินความสามารถของพวกข้าหรอก ข้าน้อยจะไปสืบข้อมูลของกู้หลินเฟิงเดี๋ยวนี้ หลังจากที่แม่ทัพทั้งสองจากไปปู่เฉียนฝานก็ขี่รถสารป่ามุ่งหน้าตามไปอย่างต่อเนื่อง ปู่เฉียนฝานกังวลใจกับมู่หลงเยี่ย และที่สำคัญเขาจะไปดูด้วยว่าจริงๆแล้วกู้หลินเฟิงเป็นคนอย่างไรเหมาะสมกับนางหรือไม่ สถานที่ประมูลของพรรคมารไปเยี่ยนั้นตั้งอยู่ที่หน้าร้านที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเฮย มันถูกเรียกว่าหอประกายมุก ลานประมูลอันดับที่3ของทวีปเทียนไถถูกสร้างขึ้นที่นี่ แม้ว่าจะเป็นเพียงหน้าร้านแห่งหนึ่งแต่กลับมีประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญของพรรคมารจำนวนมาก เมื่อมาถึงศาลาประกายมุกแล้วต่อให้เป็นถึงเซียนก็ยังต้องระวังตัว เหยียนจินเย่าเป็นผู้ดูแลของหอประกายมุกเขามีหน้าที่คอยต้อนรับแขกคนสำคัญที่เข้ามาร่วมงานประมูลในคืนนี้ งานประมูลของพรรคมารไปเยี่ยจัดเพียงเดือนละครั้ง จะต้องไม่มีเรื่องเกินความคาดหมายเกิดขึ้น เพียงแค่มีบุคคลสำคัญปรากฏตัวขึ้นเขาก็ต้องรีบรายงานไปที่เบื้องบนและเตรียมการต้อนรับเอาไว้ล่วงหน้า และในขณะนั้นเองที่ด้านนอกประตูใหญ่ก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เหยียนจินเย่ารีบเดินออกไปด้านนอกอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาเห็นอินทรีสายฟ้าปีกทองลากเกวียนขนาดประมาณภูเขาลูกย่อมๆบินตรงเข้ามาด้วยความเร็วและมาหยุดที่หน้าประตูใหญ่ของหอประกายมุก กลับเป็นบุคคลสำคัญของสำนักโลหิตเทพเหรอ เหยียนจินเย่ารีบเข้าไปต้อนรับทันทีเขาประสานมือคำนับอย่างยิ้มแย้มแล้วกล่าวว่า ไม่ทราบว่าท่านผู้ใดของสำนักโลหิตเทพให้เกียรติมายังหอประกายมุกแห่งนี้กัน ชายหญิงคู่หนึ่งเดินตามกันลงมาจากเกวียนสงคราม ชายหนุ่มนั้นเป็นชายที่รูปร่างสง่างามราวกับต้นบอนไซ ส่วนหญิงสาวนั้นรูปโฉมงดงามจนทำให้ผู้คนต้องตกตะลึง ถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เหยียนจินเย่าได้พบกับกู้หลินเฟิงทว่าแค่เพียงชั่วครู่เท่านั้นเขากลับเดาออกเขายิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า ที่แท้ก็เป็นท่านเทพกับนายน้อยของเมืองเหยเขตตะวันออกที่ให้เกียรติเชิญเชิญเชิญที่ด้านใน มู่หลงเย่เดินนำไปข้างหน้านางยิ้มอย่างสดใสแล้วกล่าวเรียบๆว่า ผู้ดูแลเหยียนวันนี้ของที่ข้าต้องการจะออกมาในงานประมูลแน่นอนใช่ไหม นายน้อยวางใจเรื่องนี้เป็นจริงอย่างแน่นอน เหยียนจินเย่ากล่าว เห็นได้ชัดมากว่าเหยียนจินเย่าและมู่หลงเย่รู้จักกันมาก่อนการสนทนาสั้นๆเป็นการยืนยันว่างานประมูลคืนนี้จะต้องนำวิญญาณโคชสารชิงเจียถัวออกมาประมูลอย่างแน่นอน เหยียนจินเย่านำจางเฉินและมู่หลงเย่เข้าไปด้านในของหอประกายมุกด้วยตนเอง ส่วนตาซือคงและเอ้อซือคงนั้นไม่ได้มีการต้อนรับเช่นนี้พวกเขาทำได้เพียงแค่เดินตามเข้าไปอย่างเงียบๆเท่านั้น พวกเขาทั้งสองมองไปรอบๆทั้งสี่ทิศอย่างสงสัยภายในของหอประกายมุกนี้ และตอนนี้เองตาซือคงก็ถลึงตามองไปทางทะเลสาบเขาส่งเสียงออกมาด้วยความตกตะลึง แม่นางผู้นั้นเป็น นางสวรรค์ ทันทีที่มู่หลงเย่ได้ยินเสียงร้องของต้าซือคงก็หยุดเท้าลงนางหันไปมองที่ต้าซือคงแล้วกล่าวว่า ท่านนักบวชที่นี่ไม่อนุญาตให้ส่งเสียงดังไม่งั้นท่านจะถูกลากออกไป ต้าซือคงรีบส่ายหัวทันทีเขาชี้ไปยังทะเลสาบที่อยู่ไม่ไกลพลางกล่าวว่า ข้าไม่ได้พูดจาเหลวไหลนางสวรรค์กลับลงมายังโลกมนุษย์จริงๆทุกคนมองออกไปยังทิศทางที่ต้าซือคงชี้ พวกเขาเห็นเพียงจอมยุทธทั้งหลายกำลังรวมตัวกันที่ริมทะเลสาบที่อยู่ไม่ไกล ตอนนี้พวกเขาพูดคุยกันอย่างเซ็งแซ่มีคนจำนวนมากที่ตกใจในเสียงร้องของต้าซือคงณใจกลางของเหล่าจอมยุทธที่มีแท่นสูงตั้งอยู่ ด้านบนของแท่นสูงนั้นมีหญิงสาวชุดขาวรูปโฉมงดงามมากนางหนึ่ง นางมีรูปร่างสูงโปร่งหน้าอกและสะโพกอวบอิ่ม เรียวขาเนียนขาวราวกับหยก ใบหน้าของนางเนียนละเอียดไม่มีริ้วรอย นางนั่งอยู่ริมทะเลสาบที่เงียบสงัด เสมือนนางในภาพวาดรอบร่างของนางมีไอเซียนจางๆลอยออกมา มิน่าล่ะต้าซือคงถึงเรียกนางว่านางสวรรค์หญิงงามผู้นี้ไม่ใช่คนที่นี่อย่างแน่นอน ในโลกนี้ยังมีหญิงสาวที่งามขนาดนี้ด้วยเหรอนางเป็นใครกันน่ะ แม้ว่าจะเป็นหญิงงามอย่างมู่หลงเยี่ยแต่เมื่อได้เห็นหญิงสาวในชุดขาวคนนั้นแล้วก็ยังรู้สึกได้ว่าตนเองนั้นเทียบไม่ได้เลย เหยียนจินเย่ายิ้มแล้วกล่าวว่า หญิงสาวคนนี้เป็นเพียงแม่นางที่ผู้อาวุโสในพรรคพากลับมาจากจวนหยวน นางเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาไม่ได้เป็นจอมยุทธแต่อย่างใด แต่ว่าความงามของนางทำให้ผู้คนล้วนตกตะลึงจะต้องมีมูลค่าอย่างแน่นอนผู้อาวุโสท่านนั้นจึงพานางมาที่หอประกายมุกแห่งนี้ ไม่นานมานี้ นางได้ดึงดูดแขกมากมายให้มายังหอประกายมุกคนจำนวนมากยอมแม้แต่กระทั่งเอาหินเซียนมาแลกเพียงเพื่อได้เห็นรอยยิ้มของนาง มู่หลงเยี่ยกล่าวว่า จริงๆแล้วก็เป็นเพียงหญิงงามซื่อๆคนหนึ่งเหรอ ใครจะรู้ล่ะหากวันหนึ่งนางเลิกเป็นที่สนใจของแขกทั้งหลายหอประกายมุกก็อาจจะนำนางออกมาประมูลด้วยความงามของนางอีกทั้งยังเป็นสาวพรหมจรรย์จะต้องได้ราคาดีอย่างแน่นอน เหยียนจินเย่ากล่าว จางลั่วเฉินมองไปยังร่างกายของหญิงสาวชุดขาวในใจของเขารู้สึกมีโทสะเป็นอย่างมาก จางลั่วเฉินกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกว่า พวกเจ้าทำนางเช่นนี้ได้ยังไงกัน เหยียนจินเย่าคิดว่าจางลั่วเฉินก็ถูกใจแม่นางคนนี้เขาจึงหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> หากว่ากล่าวถึงหอประกายมุกแล้วไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของล้วนมีมูลค่าทั้งนั้น การทำงานของหอประกายมุกก็คือการแลกเปลี่ยนมูลค่าของสิ่งนั้น เจ้ารู้ไหมว่านางเป็นใครกันเจ้าคิดจริงๆหรือว่ามูลค่าของหอประกายมุกแห่งนี้นั้นจะเทียบกับนางได้กันนะ จางลั่วเฉินใช้สายตาและน้ำเสียงเยือกเย็นเขาทำให้ร่างกายของเหยียนจินเย่าสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว มู่หลงเยี่ยไม่เคยเห็นจางลั่วเฉินมีโทสะขนาดนี้มาก่อน นางรู้สึกว่าจะต้องมีบางอย่างผิดปกติ แล้วรีบใช้คลื่นเสียงถามออกไป องค์ชายเกิดอะไรขึ้นเหรอ จางลั่วเฉินไม่ได้กล่าวอะไรร่างกายเขาเปล่งแสงออกมา เขาก้าวเท้าออกไปไกลถึง10 จาง และไปยืนมองหญิงงามชุดขาวคนนั้นบนแท่นสูงริมทะเลสาบ นางเป็นเซียนสาวที่งดงามราวกับนางสวรรค์จริงๆแต่ว่าดวงตากลับดูว่างเปล่าไม่มีสง่าราศีเป็นไปได้ว่านางได้สูญเสียจิตวิญญาณไปแล้ว ที่คนอื่นไม่รู้จักนางนั่นก็เพราะไม่เคยมีใครได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของนางมาก่อน แต่จางลั่วเฉินกลับได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของนางบ่อยครั้ง นางก็คือหลิงเฟยวี่ที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อ2 เดือนก่อน1 ใน 9ของประมุขพรรคมาร เซียนกระบี่หลิงเฟยวี่ ทำไมเจ้าถึงได้มาอยู่ที่นี่ เจ้าไปเจอกับอะไรมากันแน่ จางลั่วเฉินเอ่ยถามหลิงเฟยวี่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมนางปลายตามองชายแปลกหน้าที่อยู่ตรงหน้าของนางเพียงเล็กน้อย สายตาของนางยังคงว่างเปล่า หรือว่าตอนที่นางสู้กับจักรพรรดิโลหิตชิงเทียนทำให้จิตวิญญาณของนางแตกสลายไปแล้วเหรอ จางลั่วเฉินยื่นมือไปจับที่ข้อมือซ้ายของหลิงเฟยวี่แล้วโคจรปราณซีเข้าไปในร่างของนางหลิงเฟยวี่ไม่ตอบสนองไม่มีแม้แต่คำพูดใดๆ เหมือนเป็นเพียงรูปปั้นหิน แต่ทว่าเมื่อเหล่าจอมยุทธที่อยู่ด้านล่างของแท่นเมื่อกี้ได้เห็นภาพนี้เข้าพวกเขากลับโกรธเคืองเป็นอย่างมาก เจ้าหนุ่มคนนั้นคือใครกันกลับกล้ามาจับมือของนางสวรรค์ช่างใจกล้ายิ่งนักข้าจะฉีกร่างเจ้าซะ ชายหนุ่มข้ามกรมัจฉาขั้นที่สองคนหนึ่งชักกระบี่ออกมาจากฝักเขาลอยขึ้นไปบนแท่นสูงและฟันดาบลงไปที่จางลั่วเฉิน เอื้อ มู่หลงเยี่ยกลายเป็นเงาและไปปรากฏที่ด้านบนของแท่นสูงนางโคจรปราณเสียไปที่แขนและสะบัดออกไปทำให้ชายหนุ่มคนนั้นกากเลือดออกมาทันที บังอาจมาลงมือกับนายน้อยของพรรคเทียนกุยเจ้าช่างหน้าล้นหาที่ตายเสียจริง ชายวัยกลางคนข้ามกรมัชฉาขั้นที่9 4คนในมือถืออาวุธสงครามรอบร่างของพวกเขาเต็มไปด้วยไอฆ่าฟันและพุ่งขึ้นไปอย่างด้านบนของแท่นสูงทันที มู่หลงเยี่ยถือตานายน้อยเมืองเฮยเอาไว้ในมือนางชูขึ้นแล้วกล่าวว่า ต่อหน้านายน้อยอย่างข้าพรรคเทียนกุยยังบังอาจกำเริบเสิบสานอีกเหรอ ศิษย์ทั้ง4คนของพรรคเทียนกุยมองเห็นป้ายนายน้อยเมืองเฮยในมือของมู่หลงเยี่ยต่างก็หวาดกลัวมากพวกเขารีบโค้งคำนับขออภัยต่อหน้านางทันที หลังจากนั้นก็รีบไปประคองร่างของนายน้อยของพรรคเทียนกุยออกไปจากหอประกายมุกด้านล่างของแท่นสูงจอมยุทธคนอื่นต่างก็ปิดปากเงียบเดิมทีตลาดมืดเมืองเฮยก็ไม่ใช่ที่พวกเขาจะไปหาเรื่องได้ และพวกเขาก็เข้าใจดีว่าแม้ว่าจะเป็นถึงนายน้อยของเมืองเฮยก็ไม่สามารถพานางสวรรค์คนนี้ออกไปได้ ไม่เพียงแต่ที่นี่คือที่ตั้งของพรรคมารป้ายเยี่ย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือยังมีคนอีกคนที่ไม่อยู่ใต้อำนาจของเมืองเฮย และยังถูกใจนางสวรรค์คนนี้อีกด้วย และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ตอนนี้ยาวเนาะตอนหน้าสั้นแน่เลย
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ